สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Destiny Drawer กับโดมอีกครั้งคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับช่วงวันที่นี้เป็นช่วงวันที่ทางโหราศาสตร์ตะวันตก ท่านใดที่เป็นชาวราศีพฤษภในทางฝั่งโหราศาสตร์ไทยนั้นสามารถรับชมประกอบไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วการทำนายดวงในครั้งนี้เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและจำเป็นต้องใช้ประสบการณ์ของตัวเองประกอบเข้าไปด้วยนะครับ เอาล่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับชาวราศีพฤษภอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณครับคนโสด ขอให้ไพ่ช่วยบอกคุณนะครับ Five Cup Death Nine Pentacles Nine of Wands Six of Wands The Stars โอเคครับ มีไพ่ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูบุคคลที่เกิดในราศีกุมราศีราศีพิจิกนะครับ ช่วงอายุบวกลบไม่เกิน สาม ปีนะครับ เป็นผิวสีเข้มจนเป็นสีน้ำผึ้งอ่อนนะครับผม คือคนโสดครับ จะมีคนเก่าติดต่อกลับมานะครับ ซึ่งคนเก่าคนนี้ก็เป็นคนที่จบไม่สวย หรือคนที่สร้างบาดแผลให้จิตใจคุณมาค่อนข้างหนักนะครับ แต่การที่เขาติดต่อกลับมาตรงนี้ เขา ต้องการจะมาจีบและเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคุณนั่นแหละ และไพ่มันบอกว่า เขามีแนวโน้มที่จะทำสำเร็จด้วยนะครับ โดยเฉพาะคนเก่าของคุณที่เป็นเพศชายนะ ดังนั้นแล้วคนเก่าที่เป็นเพศหญิงเนี่ย จะต้องไปเป็นเกณฑ์ใช้เกณฑ์ราศี เกณฑ์อายุ ผิวสีเป็นที่ตั้งในการตัดสินใจหรือในการรับสารตรงนี้นะครับ เอาล่ะ เราเขารู้เขาเรารู้คร่าวๆนะครับว่ามีคนเก่าติดต่อกลับมาและแนวโน้มว่าจะได้กลับไปคืนดีกันสูงมากนะครับ แล้วก็จะได้เริ่มต้น เยียวยาบาดแผลกันนะครับ สิ่งที่เขารู้สึกเนี่ยคือเขาเกิดความลังเลว่าตัวคุณยังคงผิดหวังเจ็บช้ำจากการที่ ตัวเขานั้นมีรักซ้อน อยู่ ไม่ใช่มีรักซ้อนไม่สิผมพูดผิดตัวเขาแค่ลังเลว่าตัวคุณยังคง อกหักหรือเสียใจจากสิ่งที่เขาเคยกระทำในเรื่องของการที่คบซ้อนคุยซ้อนคุยเยอะ และจะเอาตรงนี้มามาปิดกั้นความสัมพันธ์ของเขาหรือเปล่า หรือว่าสองครับสิ่งที่เขาลังเลอย่างที่สองคือ คุณยังเสียใจกับเขาอยู่คุณเลยมีตัวเลือก หรือคุยหลายคนเหมือนที่เขากระทำในอดีตหรือเปล่า แค่นั้นนะครับมีไพ่ของชาวราศีเมถุนนะครับ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาครับ ส่วนตัวคุณเนี่ยครับทำเป็นไม่สนใจครับทั้งที่ตัวใจเนี่ยอยากจะเปิด อยากจะเปิดใจพูดคุยครับ มันเหมือนแบบใจคุณเนี่ยอยากจะอยู่ อยากจะเข้าไปกอดอยากจะเข้าไปพูดคุยอยากจะเข้าไปสานสัมพันธ์นะครับแต่ทำเป็นไม่อยากจะพูดคุย แสร้งไม่พูดคุยแสร้งไม่เจรจาแสร้งที่จะ ไม่สานสัมพันธ์ทั้งที่ใจอยากนะครับมีมีไพ่ของชาวธาตุน้ำมีกรกฎพิจิก ชาวราศีธนูนะครับ ช่วงวัยก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ แนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ย มันบอกว่า คนจะมีคนเก่าติดต่อกลับมาและได้กลับมาคบกันนะครับ บาดแผลต่างๆเนี่ยที่เคยทะเลาะหรือเคยทำให้เสียใจหรือทำให้มันลืมไม่ได้เนี่ย มันจะค่อยๆเยียวยาทีละนิดนะครับ จากการพักฟื้นจากการจากการที่เราทำความเข้าใจกันใหม่อีกรอบนึงอะนะ และความสัมพันธ์หลังจากที่มาคุยกันเนี่ย มันก็จะถูกกักหรือถูกสตั๊กหรือมันจะไม่ถูกพัฒนา ระยะสักครู่หนึ่ง แล้วสุดท้ายจะพัฒนานะครับ นานแค่ไหนหรอ มันเป็นไพ่ มันมีไพ่ใบแรก ชุดแรกเนี่ยเป็นไพ่ Nine of Wands ขึ้นมานะครับ มันจากเดิมทีไพ่ไม้มันไม่เกินสองอาทิตย์อยู่แล้ว ในช่วงเวลาสองอาทิตย์ตรงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่นานสำหรับคุณ หรือนานสำหรับเขา แต่ถ้าอดทนมันก็จะได้คบกันนะครับ แนวโน้มจะเกิดตรงกับวันพฤหัสนะครับ หรือเกี่ยวข้องกับวันพฤหัส คำแนะนำคือว่าขอให้พวกคุณเนี่ย พยายามฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสภาพจิตใจของเราทั้งคู่ อะไรที่มันเคยผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปครับ ไม่จำเป็นต้องเอา เก็บเข้ามาเครียด หรือเอาเข้ามาเป็นเครื่องกั้นในการผูกสัมพันธ์หรือผูกมิตรกับคนเก่าคนนี้นะครับ Moon Oracle ต้องการจะบอกว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันดูเป็นไปไม่ได้ แต่จริงๆมันเป็นไปได้ โดยเริ่มต้นจากการที่ เยียวยาสภาพจิตใจ ทำความเข้าใจว่าเราเจ็บตรงไหน เราป่วยตรงไหน ในด้านจิตใจนะครับ และกล้าที่จะเผชิญหน้ามัน Angel Romance ต้องการจะบอกอะไรครับ พยายามปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องไปควบคุมหรือ control ระหว่างเรานะครับ แล้วการเข้ากันได้หรือเคมีมันก็จะพุ่งขึ้นไปเอง ความสัมพันธ์ตรงนี้มันเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่จะเริ่มต้น โดยมีความรักโรแมนติกเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างมากนะครับ และนั่นคือคนโสดของชาวราศีพฤษภนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกัน แล้วก็ขออภัยที่คลิปมันจะค่อนข้างสั้นนะครับ พยายามจะอัพให้มันเร็วนะครับ ต้องขอโทษจริงๆด้วย แล้วก็ขออภัยเรื่องเสียงแทรกนะครับ เพราะว่าผมอยู่อพาร์ตเมนต์หลายคน ก็ต้องขออภัยจริงๆ เอาละ เดี๋ยวเรากรีดไพ่สักครู่จัดไพ่ใหม่นะครับ แตกไพ่ shuffle ไพ่ใหม่แป๊บหนึ่ง ระหว่าง shuffle เดี๋ยวผมขอ โม้อะไรนิดนึงก็คือ ไม่รู้จะโม้อะไรแต่อยากโม้ คือตอนนี้ที่อเมริกาที่ผมอยู่เนี่ย มันเป็นเดือน สิงหานะครับ แล้วมันก็ เริ่มกลายเป็น fall ก็คือเริ่มจะใกล้ใบไม้ร่วงแล้ว สภาพอากาศมันก็จะค่อยๆเย็นลงเย็นลงนะครับ ส่วนพระอาทิตย์เนี่ย มันก็จะค่ำเร็วขึ้นเรื่อยๆ ปกติเนี่ยช่วงซัมเมอร์ที่นี่ที่ผมอยู่เนี่ย สามทุ่มยังไม่มืดเลยนะครับ ประมาณสามทุ่มครึ่งเกือบสี่ทุ่มมันถึงมืด แต่ปัจจุบันเนี่ย สองทุ่มครึ่งก็มืดละ แล้วมันก็จะค่อยๆถอยไปถอยไปจนกระทั่งถึงประมาณช่วง winter เนี่ย สี่โมงก็มืดแล้วครับ เราจะไม่รู้ว่า อ่า เวลาอะไร ถ้าเรามองดวงอาทิตย์ อะไรประมาณนั้นนะนะ เอาละ ชาวราศีพฤษภความสัมพันธ์ของคนไม่ชัดเจน อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้ครับ โอเคครับ อ่าฮะ มันไม่ค่อยดีนะครับ ดังนั้นแล้วขอเตือนว่า ใครก็ตามที่คาดหวังความสัมพันธ์คนไม่ชัดเจนในเดือนนี้เนี่ย แล้วคุณ แล้วคุณเป็นคนนั้นอยู่ก็ ขอให้คุณฟังอย่างมีสติ แล้วก็ถ้าคุณรับไม่ได้หรือไม่โอเค คุณก็ปิดไปนะครับ ไปดูไปฟังเพลง ไปดูอะไรอย่างอื่นแทนนะครับ ผมไม่มีเจตนาที่จะสร้างความเครียดอะไรให้กับคนผู้ฟังอะนะ เอาล่ะ ไพ่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมี Seven of Wands The Tower Hierophant Seven of Swords Nine of Swords และก็ Nine of Swords ไม่ครับ Nine of Cups ผมขออภัย มีไพ่ของบุคคลที่เกิดในวันอังคาร หรือเรื่องราวจะเกิดขึ้นในวันอังคาร มีไพ่ของชาวราศีพฤษภ มีไพ่ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน ช่วงอายุไล่เลี่ยกันบวกลบไม่เกิน สาม ปี ผิวสีขาวซีดจนผิวสีขาวเหลืองนะครับ คือในเดือนนี้เนี่ย มันจะมีการจับได้นะครับว่าความสัมพันธ์ของเราที่มันไม่ชัดเจน เพราะว่ามีการพูดคุยหลายคน แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะของการเห็นแก่ตัว หลังจากที่มีการจับได้นะครับ ก็มีการอีกฝ่ายเนี่ยก็มีการพยายามที่จะฝ่าฟันอุปสรรคในการพูดคุยปรับทัศนคติหาจุดตรงกลาง หรือยึดถือตามหลักมนุษยธรรมหรือจริยธรรมอะไรต่างๆที่มนุษย์ create ขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นการจบปัญหา แต่ปัญหาตรงนี้มันไม่ได้จบลง และมันก็ไม่ได้อยู่จุดตรงกลางด้วย คนที่มีก็ยังคงมีอยู่ตรงนั้นนะครับ และไพ่เนี่ยไม่ได้บอกว่าความสัมพันธ์มันจบลง อืม เขารู้สึกยังไงกับคุณครับ ตัวเขาเนี่ย โอ้ แย่ คือตัวเขาเนี่ยอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับเรา ระหว่างเราสองคนนะครับ โดยตัวเขาเนี่ยอยากจะเปลี่ยนแปลงมันนะครับ โดยให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในที่มืดหรือไม่เปิดเผยซะแทน เมื่อไหร่ที่คุณและเขาตกลงเป็นแฟนแบบลับๆ แล้วลูปใหม่มันก็จะเปลี่ยน คือเขาจะวางแผนใหม่กระทำแบบใหม่ หรือมันจะจบสมบูรณ์ในแบบนั้น นั่นหมายความว่าเขาก็ไม่ได้คิดดีกับคุณสักเท่าไหร่นะครับ มีไพ่ของชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกร ชาวราศีพิจิก บุคคลที่เกิดในวันจันทร์ และก็บุคคลที่เกิดในวันเสาร์ หรือเรื่องราวจะเกิดขึ้นตรงกับวันจันทร์ อังคาร และเสาร์ ความสัมพันธ์ตรงนี้เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินะครับ บุคคลที่ทำงานอาชีพเกี่ยวกับศิลปิน ศิลปะ ศาสตร์ความงาม ความสวยศิลปะทั้งหลายนะครับ และก็พวกข้าราชการในส่วนของทหาร ตำรวจ พยาบาล คนขายประกันนะครับ สิ่งที่คุณรู้สึกเนี่ยคือคุณก็ยังคงใส่ใจและรักเขามั่นคงเขาอยู่เพียงอย่างเดียว เขาน่าจะเป็นคนเก่าของคุณน่ะ มันเป็นลักษณะที่แบบไปๆกลับๆไปๆกลับๆนี้ตลอดเวลา แต่คุณก็ยังคงอยู่กับเขา มันจึงมีการมีความวุ่นวายในความสัมพันธ์ค่อนข้างมาก ทะเลาะกับตัวเองด้วย ทะเลาะกับเขาด้วยนะครับ มีไพ่เมื่อสักครู่เนี่ยมีไพ่ Eight Pentacles Lovers Emperor Six Cup และ Five of Wands มีไพ่ของบุคคลที่เป็นชาวต่างชาติเพิ่มอีกหนึ่งใบคือ Emperor ทำงาน เกี่ยวกับข้าราชการ เกี่ยวกับเจ้าคนนายคน เจ้าของกิจการนะครับ มีไพ่ Lovers ด้วย ดังนั้นแล้วไพ่ราศีก็จะมีตั้งแต่เมษ พฤษภ เมถุน พิจิก นะครับ ส่วนไพ่วันเนี่ย ภาพที่มันชัดหลักๆ ก็จะเป็นบุคคลที่เกิดในวันอังคาร หรือเหตุการณ์จะเกิดขึ้นในวันอังคารนะครับ รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นไพ่ของวันจันทร์และวันเสาร์ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อครับ ความสัมพันธ์ตรงนี้จะมีการคิดถึงให้กันครับ ไอ้การคิดถึงตรงนี้มันทำให้เราเนี่ย มองหามองเห็นโอกาสที่เราจะกลับมาพูดคุยและคืนดีกัน มันจะเป็นแบบงูกินหาง เป็นวัฏจักรวงกลมแบบนี้ครับ เนื่องจากมีคนหนึ่งอะเห็นแก่ตัว แต่อีกคนหนึ่งเนี่ยอยากจะให้ความมั่นคง มัน ถ้าให้ผมพูดตรงๆ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง toxic แต่คนที่รักเขามากเนี่ย มอง positive มากๆ มากจริงๆ และค่อนข้างจะมั่นคงกับคนคนนี้มากๆ ซึ่งไพ่ก็ไม่ได้บอก ก็บอกว่าไม่ได้เลิกกันเหมือนเดิมอะ แต่มันจะเป็นวัฏจักรที่เป็นงูกินหาง อืม ก็คือจะยังกักกันไว้ ให้โอกาสกัน แต่ให้โอกาสตรงนั้นมันไม่สำเร็จ จึงมีความเครียดสะสม มันก็ต้องวนออกมาอย่างนี้อยู่เรื่อยๆ ขยายไพ่นะครับ อ่า มีโอกาสจะเกิดขึ้นตรงกับวันพฤหัส หรือเกี่ยวข้องกับบุคคลที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ก็จะมีวันจันทร์ อังคาร พฤหัส และเสาร์นะ มีไพ่ของชาวราศีกุมด้วย เดี๋ยวขอคำแนะนำจากไพ่ยิปซีนะครับ การทะเลาะกันเนี่ย มันเป็น มันเป็นการกระทำหรือเป็นพฤติกรรมที่ทำให้ความสัมพันธ์ไม่ถูกพัฒนาไปต่อ ทั้งๆที่อยากที่จะประคับประคองและทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมากขึ้น หรือมันมั่นคงมากขึ้น พยายามเลี่ยงการทะเลาะกันครับ ในเมื่อเราปรับทัศนคติแล้ว มันทำให้เราทะเลาะกัน เลือกที่จะยอมรับก็เป็นอีกหนึ่งหนทางเหมือนกัน แต่มันไม่ได้เป็นหนทางที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณแฮปปี้เท่าไหร่หรอกนะ จากพฤติกรรมเหล่านั้น คุณต้องรอนานแค่ไหนผมไม่รู้ แต่คุณมีสิทธิ์เลือกในปัจจุบันได้ ซึ่งไพ่ก็แนะนำว่าให้เลี่ยงการทะเลาะ และประคับประคองเท่าที่คุณไหว เพราะจริงๆแล้ว จากที่ไพ่บอกคือคุณรักเขามาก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  คำตอบที่คุณต้องการมันกำลังจะใกล้เข้ามาพร้อมกับจุดไคลแม็กซ์ของความสัมพันธ์ที่ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ ขอให้ระวังไว้ ความสัมพันธ์ตรงนี้เป็นรักแท้ครับ ซึ่งมันเป็นคนเก่าที่เกี่ยวข้องเนี่ย แต่ว่ามันไม่แมทช์กัน มี True Love Past Life Relationship Unrequited Love ก็คือนั่นแหละตามนั้น ความสัมพันธ์ที่มีรักแท้ครับ มีคนใดคนหนึ่งที่เป็นรักแท้ และความสัมพันธ์ตรงนี้ก็เป็นเกี่ยวกับรักเก่า ความสัมพันธ์เก่า ไม่ว่าจะชาติใดหรือชาติหนึ่งนะครับ ชาตินี้หรือชาติที่แล้วก็แล้วแต่ แต่ที่แน่ๆคือความสัมพันธ์ตรงนี้ระหว่างเราและเขาตรงนี้มันไม่เคยแมทชิ่ง มันไม่เคยแบบ มีแรงดึงดูด หรือมีความเข้ากันได้ที่มากพอ อืม โอเคนะ และนั่นคือความสัมพันธ์ของราศีพฤษภไม่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่ความสัมพันธ์ของคนมีคู่กันนะ เก็บไพ่สักครู่นะครับ ผมขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่ยังคงดูอยู่ ขอขอบคุณจริงๆนะครับ ส่วนคนที่แวะเวียนมาบ้างก็ขอบคุณครับ ส่วนคนที่เขาไม่ดูแล้วแต่เคยดูก็ขอบคุณครับ ส่วนคนที่ไม่ดู ก็ขอบคุณเหมือนกันที่ยังเห็น ผมขอบคุณทุกคนจริงๆ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนก็ตาม ผมขอบคุณจริงๆครับ เอาล่ะ ใกล้ถึงสถานะสุดท้ายละ ชาวราศีพฤษภครับ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนสิงหาคมนี้ครับ Ten Swords Seven Cups Ace of Wands Justice Nine of Wands Hangman คือไพ่เนี่ยที่มันขึ้นดีจริงๆมันเป็นของคนโสด ตั้งแต่ไม่ชัดเจนจนคนมีคู่มันก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ ดังนั้นแล้วขอให้ผู้ฟังรับฟัง และใช้สติใช้ประสบการณ์ของตัวเองเป็นควบคู่ไปด้วยนะครับ เมื่อไหร่ที่คุณฟังแล้วคุณไม่โอเคไม่แฮปปี้ก็ขอให้ปิดไป ส่วนคนที่สามารถรับฟังได้และไม่เก็บไปเครียด ผมขอแนะนำว่าให้เก็บเป็นแฟกต์ละกันนะ เป็นข้อเท็จจริง เป็นข้อเท็จจริงแทนนะครับ เมื่อคุณพร้อมแล้วเราไปต่อเลยนะ มีไพ่สิบดาบ เจ็ดถ้วย หนึ่งไม้ ราศีตุล เก้าไม้ และไพ่ชายห้อยหัวหรือแฮงแมนนะครับ ความสัมพันธ์ตรงนี้มีโอกาสจะเลิกลากันจากการที่มีความสัมพันธ์ซ้อนที่เข้ามาใหม่เกี่ยวข้องกับด้านการงาน ซึ่งการตัดสินใจความสัมพันธ์ตรงนี้เลือกทำสิ่งที่ถูกต้องและปิดกั้นความสัมพันธ์กัน นั่นหมายความว่าเราและคู่ของเราจะเลิกกันในเดือนนี้ ไพ่ไม่ได้บอกว่าเพศไหนจะเป็นคนที่มีใหม่ แต่ว่าไพ่มันบอกว่า มันเกี่ยวข้องกับคนที่ที่ทำงานนะครับ หรือเขาได้งานใหม่ แล้วก็งานใหม่นำพาให้เขามีคนใหม่ อะไรประมาณนั้นนะครับ เขารู้สึกยังไงกับคุณครับ ไพ่บินออกมาสองรอบแล้ว เปิดก็ได้ Seven of Swords เขาแอบพูดคุยสื่อสารกับคนที่ทำงานจริงๆครับ ใช่ เขาแอบพูดคุยสื่อสารครับ โดยเขาอ้างว่ามันผ่านการงานผ่านหัวหน้า หรือมันเป็นสิ่งที่หัวหน้าสั่งการมา เขาสะสมพูดมาสักระยะหนึ่งแล้วครับ เขาไม่ได้พูดทันทีหรือแบบย้ายงานไปแล้วก็มีคนใหม่คนนี้ ดังนั้นแล้วเนี่ยผมมองว่า การที่เขาได้งานใหม่คือ connection คนนี้เนี่ยเป็นคนหางานให้เขา และ connection คนนี้ก็เป็นคนใหม่ของเขา อืม นั่นแหละ มีไพ่ Queen ถือไม้นะครับ อายุมากกว่าเขาหรือมากกว่าคุณสามปีขึ้นไป ผิวสีเข้มจนผิวสีน้ำผึ้งอ่อนนะครับ เกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ส่วนตัวคุณเนี่ย คุณรับรู้ครับ รับรู้มาตลอดว่าเขาเป็นคนรักอิสระ เขาเป็นคนที่มักจะมีความรักทางเลือก หรือเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ตลอดเวลา ซึ่งคุณก็เฝ้าสังเกตและก็อดทนมานานพอสมควร คุณอยากจะตัดสินใจตัดสินเขา อยากให้มันเด็ดขาดนะครับ มีไพ่ King of Swords แต่คุณลังเลครับ คุณกลัวว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันจะ มันจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันอีก หรือมันจะได้เป็นเพื่อนกันแล้วจบแบบ Happy Ending คุณเลยไม่กล้าพูด นั่นหมายความว่าคุณเองก็รู้ความจริงตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว หมายถึงในเชิงพฤติกรรมอะนะ ไม่ได้เชิงในแบบ เชิงในเขาเรียก character ของเขาอะ เออ รู้ใน character ของเขาว่าเขาเป็นคนแบบนี้ อืม แล้วเมื่อคุณรู้ คุณไม่ได้คาดการณ์ว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้น แต่เมื่อเขามีพฤติกรรมแบบนั้น คุณเลยคิดตกผลึกว่าถ้าเกิดต้องตัดสินใจจริงๆอ่ะ มันจะหลุดลอยไปหรือว่ามันจะยังเป็นเพื่อนกันได้อยู่ คือคุณก็ยังคงรักเขานั่นแหละ และคุณรักเขาในแบบที่รักเขามากด้วย แล้วก็ค่อนข้างยอมรับตัวตนของเขาค่อนข้างได้ดีมาก มีไพ่ของชาวราศีเมถุน ชาวราศีกันย์ ชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกร ชาวธาตุลมกลุ่มตุลเมถุนนะครับ แนวโน้มความสัมพันธ์คือมันจะมีความเครียดเกิดขึ้นในเรื่องของการประคับประคองและการติดต่อกันเป็นเพื่อนจากการโน้มน้าวทำไงก็ได้ให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันมั่นคงเหมือนเดิม ก็คือมันมีแนวโน้มได้เป็นเพื่อนกันนั่นแหละ แต่มันจะไปคิดตกผลึกว่าจะทำยังไงมันถึงเป็นเพื่อนได้และเราสามารถยอมรับให้อภัยเขาได้ ยอมรับการลดสถานะและกลายเป็นเพื่อนกัน จะต้องปรับความรู้สึก หรือจะต้องให้อภัยเขาและเรามากขนาดไหน ถึงจะทำได้ มันเป็น challenge ก็คือสุดท้ายมันเลิกลากันจริงๆ แต่หลังจากเลิกลาเนี่ย จะทำยังไงให้ได้เป็นเพื่อนกัน โดยที่เราไม่รู้สึกแย่และเขาก็ไม่รู้ไม่รู้สึกแย่ อืม มีไพ่ของเก้าดาบ สองเหรียญ เด็กถ้วย คิงถ้วย และคิงเหรียญนะครับ คำแนะนำมันก็ขวานผ่าซากครับ ก็คือให้ยุติ พฤติกรรมเจ้าชู้เหล่านี้ซะ เนื่องจากมันสร้างความวุ่นวายและสร้างแรงบาดหมางแรงทะเลาะและแรงทะเลาะกันครับ ควรไปโฟกัสในเรื่องราวของอนาคตที่มันพอเป็นไปได้มากกว่า เช่นด้านการงานของเราของชีวิตของเราอะไรแบบเนี้ย เพราะต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองสุดท้ายมันก็มันก็โอเค มันก็ไม่ได้แย่อะไรคำมั่นสัญญาของคุณมันถูกทดสอบไปแล้วนะครับ แล้วคุณต้องการจะปลดปล่อยอะไรอีกล่ะ เส้นชัยของคุณถึงจะใกล้เข้ามากขึ้น ไพ่มันแค่มาตอกย้ำนะว่าคุณน่ะรู้คำตอบอยู่แล้วครับ แต่คุณแค่ ต้องรู้มากขนาดไหนคุณถึงจะยอมรับมันต่างหาก เกี่ยวข้องกับคนเก่านะครับ ที่มันไม่เคยแมทชิ่งกันเลย ซึ่งคุณต้องปลดปล่อยสิ่งเหล่านี้ออกไป ว่าง่ายๆก็คือถ้าคนเก่าคนนี้ยังคงวนเวียนกับคุณ แล้วเขามีพฤติกรรมแบบนี้ตลอดเวลา ไพ่สีชมพูแนะนำให้คุณว่าคุณต้องปล่อยเขาไปครับ เพื่อที่คุณนั้นจะได้เป็นคนที่เข้าใจมนุษย์มากขึ้น ผมจะไม่บอกว่ามันดีขึ้นหรือแย่ลง เพราะผมมองว่ามนุษย์ทุกคนก็เท่าเทียมกันหมด มันเท่ากันหมด ไม่มีใครดีกว่า ไม่มีใครแย่กว่า ทุกอย่างมีมูลเหตุหมด ทุกอย่างมีที่มาที่ไปหมด ดังนั้นแล้ว เมื่อคุณรู้ที่มาที่ไปตั้งแต่ต้น ควรพิจารณาจากตรงนั้น โดยใช้สมองก่อน แล้วค่อยมาใช้ใจอีกที ถ้าเกิดคุณใช้ใจมากเกินไปนะครับ มันจะทำให้คุณตัดสินใจพลาดเยอะมาก ดังนั้นแล้ว ผมขอให้ราศีพฤษภ ไม่เกิดขึ้นแบบนี้แล้วกัน แต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ ผมขอให้คุณตัดสินใจอย่างชาญฉลาดที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ แล้วก็การตัดสินใจตรงนั้นไม่ต้องไปรู้สึก ไม่ต้องไปรู้สึกผิดกับมัน เพราะคุณตัดสินใจอย่างเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำหลังจากตัดสินใจคือยอมรับสิ่งที่คุณกระทำลงไป แค่นั้นครับ เอาละ และนี่คือทั้งหมดของชาวราศีพฤษภนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ชาวราศีเมถุนครับ บาย